เฮียยังไม่ทำอย่างนั้นกับพวกเราเลยนะแต่เราเล่นหมาหมู่นะเล่นแบบสกปรกนี่หว่า1-1-1อ่ะเฮียเอาอยู่ เฮ้ย นั่นกลัวแล้วไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆ1-1อ่ะไม่มีอยู่จริงอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้กูตายไอ้เฮียกูแตก ไอ้เฮียไม่ไหวว่ะ ถ้าไม่มีเสื้อเนี่ยผมไม่ว่าน่าไม่ไหวว่ะต้องใส่เสื้อว่ะ
เอากุญแจที่บ้านไว้เปิดอีกไอ้เฮีย
มา20อันสุดท้ายดวงนะวัดดวงนะ ขอให้ได้เถอะไอ้เหี้ยแค่เสื้อตัวเดียวเองไอ้เหี้ยเอ้ย 9,000 อ่ะ ขอเกือบฟูอ่ะ
คนล้อเล่นเฮียเต็มอะ
พวกไอ้ ในแฟนตาซีไอ้โลก member นี่ได้โหดเลยนะกูบอกเลย น่ากลัว อ้าวอ้าวอ้าวหนีดิหนีดิหนีดิ หนีดิ <laughs> หนีดิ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 กลัวกูดิ เฮีย เวลาเฮียรับอ่ะ เฮียจะรับแต่ข้างนอก
อยากของตกตายอยากฟาร์มใหม่โอ้โหย้
ได ไอ้พวกปากแซ่บๆเนี่ยอยากของตกตายอยากฟ้าใหม่เนี่ย คงอย่าโดนกูทุกรายอ่ะ ไหนมึงมานี่ดิ
เฮียเชือดไก่ให้ลิงดูสักตัวไหมเฮีย
ได้ไหนเฮียเช่นให้ดู เนี่ยเฮียเช่นจริงนะ
จัดเลยเฮีย
ถ้าเฮียเช่นเฮียเช่นแรงเด้
อืม
มึงมานี่ดิไอ้เฮีย
เอามัน
มาตัวหนึ่งให้กูดิ
เอามันลองอะ
อุ้ย เก่งเหมือนกันนี่เราอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้เฮียมันมาเยอะจังเลย เฮ้ยมาเยอะจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเนี่ยอย่าหมาหมู่ดิน้อง แหมเราเล่นหมาหมู่นะเราเล่นหมาหมู่นะ เฮียยังไม่ทำอย่างนั้นกับพวกเราเลยนะแต่เราเล่นหมาหมู่นะ เล่นแบบสกปรกนี่หว่า1-1-1อ่ะเฮียเอาอยู่
จริงจริงเฮียจริง
ไอ้เฮียถ้า1-1ไงเฮียเอาหมด แต่เราหมาหมู่ไงโอ้โหไม่นึกสภาพเลยเฮียนะพี่บี
มันเอาเฮียพังอ่ะ
หมาหมู่ไอ้เฮีย
เฮียมาเยอะเกิน
ไอ้เฮีย
เหมือนมันยกมาหมดตำบลอ่ะ
เอ้ยเราพี่ถามหน่อยถ้าคนอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันมันถ้าเราแบบ เราไม่ได้เราปักกล่องอย่างนี้มันก็เข้ากล่องเราไม่ได้ถูกปะ เปิดกล่องพี่ไม่ได้ใช่ไหมปกติใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าไม่ได้เพิ่มเข้าโปรนะ โปรเทคอะ
เพิ่มเข้าโพก็เปิดไม่ได้สมัยเปียกอะพี่ยังเปิดมันไม่ได้เลย มันเป็นเพราะอะไรวะ
และมีหน้าปรับมาแล้วเหมือนกัน
พวกมึงอะกระจอกกูจะบอกให้กลัวกูทุกตัวเฮ้ยไอ้เหี้ยเจอแมงไอ้นี่เหี้ย
ผมเองเฮีย
เอามึงเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้ไม่ขอไม่คุยกับไอ้พวกเซ็ตเพชรนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้กูก็นึกว่าแน่ไอ้เหี้ยเอ้ย อุ๊ย
แม่งรอมาเต็มบบอ่ะ
กระถินรอกูตึมเลยว่ะ
มีคนจองตัวเฮียเยอะ
กูของเข้ามาเอ้ยกูงงว่ะขนาดของกูเต็มนะขาดแค่เกาะมันยังเอากูเข้าอ่ะกูงงว่ะ มันเพราะอะไรวะ
มันหลาย มันหลายตัวไอ้เฮีย
ธนู ไม่มึงไปดูย้อนดูกูตีไก่ธนูตัวเมื่อกี้ ย้อนไปดู
อ๋อ
มันยังเอากูเข้า
<laughs> กี่คนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กระถินบานอะ
ออกมาพร้อมปาดโอ้ย
ไอ้น้องพี่ขอโทษโอ้โหเอ้ย มันทิ้งไอ้เหี้ยนั่นมันทิ้งไอ้เหี้ยมันเติมมันทิ้งไอ้ของบ้างดิมันมีกันเต็มเลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้ของตาย1 2 3ไอ้ของบ้างดิ
เอ้ยคนดูมีของให้ผมปะผมไม่มีของเลยว่ะเซิร์ฟนี้ไม่ได้เล่นเลย
โอ้โหมันมาเป็นตี้เลยว่ะไอ้เหี้ยตระกูลอะไรวะเนี่ย ฮัลโหลน้องมาเป็นตี้เลยนะตระกูลเซตอะไรนะเซตเพชรนะ
เออ
ไอพี่ก็นึกว่าแต่เซตเนเธอร์ ที่ไหนได้เซตเพชร เฮ้ยไปดิอย่าไปอยู่กับใกล้พี่ดิไอพวกเซตเพชรน่ะ
มีคน เฮ้ยมีคนเปิดได้ชุดเกราะ
เฮ้ยมีคนไหน
น่ะ หอมหอมมาเฮีย
เฮ้ยมีใครเปิดได้อ่ะ
ชุดเกราะ
list X2 ใครเปิดได้อ่ะขายไหม
ชุดเกราะ
ขาย OC ไหมขาย OC ไหม
แต่มันเป็นชุดเกราะแดงนะเฮีย
เอาชุดก่อแดงก็เอา เพราะว่าดีกว่าเรามาเปิดเองถูกป่ะ มาสุ่มห้ามากูสุ่มไป
ก็จริง
3,000 ยังไม่ออกเลย ซื้อไปเล่นโง่มึงก็ยังจะซื้อเนาะไอ้ควายไอ้เฮียมึงก็ได้แค่หมาหมู่คนดูครับถ้ามันไม่หมาหมู่มันก็เอาผมไม่ได้หรอกผมบอกให้
ใช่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 
ไอ้เฮียพวกมันก็ทำได้แค่หมาหมู่อ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่มันมีหมวกมีค้อนด้วยไอเนี่ย
ไหน
เนี่ยยืนอยู่ตรงกล่องเฮียเนี่ย
ไหนมันไม่มีใครมีนั่นแกเฮีย อุ้ยเชี่ย
เนี่ยไอเนี่ย
อุ้ยขวานมันทำ enchant ได้แล้วเหรอ
เออว่ะ
เฮ้ย มันเอาขวาน enchant มายังไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่นะ ขวาน enchant มาไงอ่ะ อ๋อมันมี enchant ด้วยลืม ไอสัตว์
อันนี้มาทำอะไรกันเยอะแยะครับเนี่ย
มาจองกฐินกูไงครับ ถามแปลกๆ มึงจะเอากูจริงๆแน่ ลูกผู้ชายเขาไม่มีลุมหลอยหนูจะบอกให้
โอ้โห
ลูกผู้ชายเขาไม่มีลุมกันหรอกครับ ลองไม่ลุมดูว่าไหวกูสักตัวหรือเปล่า เฮียถ้ามัน สภาพ อยากลองอีกรอบไว้เฮีย ร้อยบล็อก กูกลัวมันตีกูไม่ให้ออกเลย เฮ้ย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  น่ากลัวแล้วไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆหนึ่งหนึ่งอ่ะไม่มีอยู่จริง พี่บอกเราแล้วหนึ่งหนึ่งมันไม่มีอยู่จริง หนึ่งหนึ่งไหม รูปล้อ ขี่เก๊ก เห็นปะเฮ้ยเขาคนดูแม่งเขาไม่ของผมโอ้ขนาดนี้มันตีผมเข้าได้ยังไงวะ เห็นป้าผมบอกเลยเว้ยชุดมันก็ไม่ได้สำคัญ ขนาดนั้นไอ้เหี้ยแม่ง
เออถ้า20 20แล้วลุมคนเดียวไม่ไหวนะ
เฮ้ยกูงงว่ะทำไมชุดทำไมกูไม่มีแค่เนี้ยมันยังตีกูเข้าวะน้องตอบกูหน่อยดิ คนดูตอบผมดิทำไมของผมโกงขนาดนี้มันยังโอ้โหยังตีผมเข้ามันเพราะอะไรอ่ะ 1-1ดิลูกผู้ชายเขา1-1มาดิมาดิถ้า1-1อะกูเอาดิเอา1-1ไหมล่ะ ถ้า1-1เอากูเอามาดิ คนไหนอ่ะ มาดิ มาดิมาดิมาดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่งสวยสวยสวยตายหนึ่งตายหนึ่งเฮีย
โอ้ ยตายละ เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยกูจะตายกูจะตาย อุ้ยของใครแตกอ่ะ ไม่ตายมันไม่ตาย
เฮ้ยมีคนตาย
ไม่มีใครตายเลย
ตายตาย ของมันตกเฮียเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
ใช่หรอ
ใช่ใช่
เนี่ยถ้าต้องมีถูกแทงเนี่ยมันจะฆ่าโดยเนี่ย เห็นปะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมึงตายไอ้เหี้ยอ๋องไอ้เหี้ย
นี่ไง
ตัวมึงกากอะมึงไม่มีของกันอะมึงก็ตายดิ
ไม่มี มีคนมีข้างบนผมอะมีคนข้างบนผมอะคนหนึ่งอะเฮีย ข้างบนชื่อผมมีคนหนึ่งอะโดนเฮียไปอะ
เฮียเจ็บเฮียเจ็บ เฮ้ยเฮียเจ็บว่ะเฮียเจ็บว่ะเฮียเจ็บ เฮ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยใครทิ้งดาบเพชรมาวะขอบคุณครับ มาดิสัตว์ เฮียเอาอีกไหม ขี่เก๊กเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปังมีดาบไอ้เหี้ยคนชื่อปังมีดาบ
อุ้ย เฮีย enchant แล้วด้วย
เฮ้ยเป็น enchant แล้วเหรอ ดาบกูไม่เห็นเป็นอย่างงี้วะ คนดูครับเขาไม่ดาบไอ้นี่มันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยดาบทำไมไอ้ที่นี่เป็นอย่างเงี้ยไอ้คนชื่อปาร์กอะ เป็กคูดีอะมัน enchant มาเหรอ
มัน enchant เฮียชาร์จ
อุ้ยเชี่ยเอ้ย เนี่ยเห็นป่ะมันตีกูเข้าเว้ยเฮียเอ้ยมันโดนธาตุไฟว่ะ อุ้ย เชี่ยเอ้ย มาแสบตาแล้วมา มาดิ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 อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยกูตายเฮ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยกูตายไอ้เหี้ยกูแตก ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ กูแตกไอ้เหี้ย โอ้ยเอ้ย
ทีนี้ของไม่ตกของไม่ตก
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยเว้ยไหนใครบอกว่าของโกงวะไอ้เหี้ย
เออใครมันร้องอะไรนักหนา
ไหนมึงบอกว่าโกงวะ
โอ้
โอ้ยออกไม่ถึงกี่วิเองไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย ใครบอกว่าถึกวะ ไม่ มันไม่ใช่21คนดูมันก็ต้องมีพลาดตีโดนกันเองกันบ้างถูกไหมอ่ะลองย้อนดู stream ไปดูดิเห็นปะมันลงมาไม่ถึง20เลย เห็นปะ
ใช่ใช่
มันลงมาเนี่ยย้อนดูลงมา4คน
มันตีมา
โอ้มันไอ้ดาบ enchant แม่งวิ่งไล่ตีกูไหวเหี้ย โอ้4คนน่ะ โอ้ โอ้เซ็งว่ะไอ้เหี้ยแม่งสู้พวกมันไม่ได้เว้ย ในโลกนี้แม่งเถื่อนไอ้เหี้ย โอ้ชุดเติมก็สู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยงงว่ะไอ้สัตว์เออ ชุดเติมทำไมมันก็สู้ไม่ได้วะ โดน2-3โอ้ยอย่าไปเกิดในชีวิต VIP เลยนะครับ ผมรู้ผมขอโทษ เหม็นกลิ่นชุดเพชรแต่โดนชุดเพชรฆ่าโอ้ยไอ้น้องคนนี้โหดไอ้เหี้ยดาบแม่งยังโหดเลยไอ้เหี้ยเนี่ยฆ่าไอ้เหี้ยเป็กเนี่ย โอ้โหกลับโลกมึงไปโอ้โห โอ้แม่งคุมเว้ยมันไล่กูกลับโลกเลยโอ้ ดูดิ เดี๋ยวผมเอาให้ดูแม่งไล่ผมกลับโลกอ่ะไอ้เหี้ย ดูดิ เห็นป่ะเนี่ย เหม็นกลิ่นชุดเพชรแต่โดนชุดเพชรฆ่ากลับโลกมึงไปอู้
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยอยู่บ้านพี่มี10 คนอะรออยู่ ที่บ้านพี่อะ
กระถินรอเหรอ
<laughs>
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วหาอาหารไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
ผมมีขนมปังเหลืออยู่อะ
โอ้น้อง อยากได้เสื้อว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยากรู้ว่ากูใส่เสื้อแล้วกูจะไหวเปล่าวะ
ทำชุดเกราะเพชรแก้ขัดดิเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่กูอยากเอาพวกมันให้หมดแต่แบบ1-10แล้วกูก็เปิดเพลงไอ้เนี้ย
สวิรัติการ
เนี่ยไม่กูจะเปิดเพลงนี้ นี่กูจะเปิดเพลงนี้ นี่ เปิดเพลงนี้กูไล่แหละกูไล่หมดเลยแหละมาไอสัตว์ มาดิใครตบกระซวยอะแค่นั้นแหละ มาเด็กไอ้เหี้ย แม่งแต่ไม่ได้ชุดที่เห็นเนาะ ออกมาข้างนอกกันเลย มาดิสัตว์มาดิสัตว์อุ้ย เฮ้ย มาดิสัตว์ อุ้ย อุ้ยกูตายกูอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยชุดรองเท้าขึ้นตกไอ้เหี้ย เฮ้ยดูดิอยู่ดีๆรองเท้าไปอยู่ข้างล่าง
เอ๊ะไปอยู่ข้างล่างได้ไงอะ
กูไม่รู้ แม่งมันรองเท้าไปอยู่ข้างล่างได้ไงวะ ไอ้เชี่ยเอ้ย ไอ้พวกชุดเพชรกูก็ตีไม่ตายนะไอ้สัตว์ เชี่ย เดี๋ยววันไหนกูของครบเดี๋ยวพรุ่งนี้กูของครบนะเดี๋ยวกูมาแบบ หม่ำเท่งโหน่งแล้วก็แบบสามทหารเสือเลยแหละ เอาพวกกูไม่ลงอ่ะ ใครแม่งคุมที่เมืองไอ้นี่วะ มันคือแฟนตาซีอะไรวะน้องเขาเรียกว่าอะไรวะ
แฟนตาซีเซิร์ฟธรรมดาครับ
เออเนี่ยใครคุมแฟนตาซีเซิร์ฟธรรมดากูอยากรู้จัดอะ
ไม่ใช่ VIP
โอ้โหเดี๋ยวกูรอโอ้โหได้เอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเย็นเดี๋ยวกูจะมาให้เร็ว แบบประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะแบบคนดูแบบลั่นๆแบบ 9,000 10,000อ่ะต่อหน้าคน10,000อ่ะแต่ขอ1-1นะ
สวยสวย
แพ้เสียหน้า โอเคป่ะให้คนดูด่าเลย รออ่านคลิปได้เลยตาแม่งของจริง ใช่ผมจะเอาไอ้ดุยไอ้เปียกไอ้โปโลมา4 คนอะ มาดิไอสัตว์ ของ Nether ก็พอแล้วเดี๋ยวทำ Nether ให้พวกมันก็พอแล้ว ไอ้พวกชื่อนี่ไม่มีอะไรหรอกมีน้ำเนี่ยมีแต่คนชื่อเนี่ยโหดเพราะมันมีดาบเองชาร์ก <laughs> ดาบเพชรไอ้เหี้ยสกิดกูยังไม่เข้าเลยมั้งน่ะ เบสวอลเหรอเบสวอลเขามีกิจกรรมเบสวอลแข่งชิงเงินรางวัล OC ด้วยเนี่ย
ใช่เหรอเฮีย
ใช่ใช่ใช่ โอ้ค่าใช้จ่ายแม่งเกม Minecraft โคตรเยอะอะทำได้ขนาดเนี้ยถือว่าเก่งนะ เยอะมากค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งอะแต่ละเดือนของ Minecraft อะเยอะจริงๆ พนักงานอะหนัก เขาเอาแต่คนจ้างคนเก่งมาสองสามคนเนี่ย แล้วคนพอเป็นอีก
สวยสวย
ไม่งั้นไม่รองรับได้ขนาดนี้เนี่ย แจกของเหรอได้ครับเดี๋ยวจะแจกให้ แจกหิน Nether สัก8 อันละกันใครได้ก็เอาไปนะกูโยนแบบ คนละอันพอ นี่ใครอยากได้ก็เอานี่ นี่ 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 กูทำดีกับมึงพวกมึงขนาดนี้มึงจะแว่งกัดกูไหมเนี่ยคงไม่มีใครแว่งกัดกูหรอกเนาะกูออกไปจะตีกูไหมเนี่ย คงไม่มีใครตีพี่หรอกเนาะ
ไม่เหลือ
โอ้โห
ก็ลอง
โอเคกูเข้าใจละ เย็ดแม่บอกซ้ายไปซ้ายบอกขวาไปหลังไอ้เหี้ยโอ้สุดยอดโอ้ ทำไมคนดูมันเป็นอย่างนี้วะ
ลองออกไปว่าเฮีย เฮียโดนอะ
ไม่ตีแต่กระทืบ
โอ้โห
เดี๋ยวพูดไม่ได้นะ
อุ้ยไอ้นี่ชุดเต็มเฮียดูดิ
คนไหน
ไอ้นี่ชุดเต็ม
เห็นแล้วเห็นแล้วมีปีกมีอะไรแล้วเห็นแล้วเห็นข้างหน้าแล้ว
ดูมันดิ เออ
รู้ว่าไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
เฮีย
เหี้ยกูอยากแบบ ไอ้เหี้ยถ้าโยกของจากหลักเป็นนู่นได้นะ ไอ้สัตว์ กูบอกให้พวกมันไม่มีใครได้เกิด กูบอกให้ พอแล้ววันนี้ก็ ไปแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกัน วันเสาร์จะได้รีบมาเร็วๆเจอกันนะครับรักทุกคนนะครับแล้วก็ขอโทษนะครับที่มันโดเนทไม่ขึ้นนะครับแล้วก็
เจอ
อยากจะบอก ทุกคนว่ารักทุกคน